องคมนตรีทอดกฐินสามัคคีมหากุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรวบรวมปัจจัยจัดตั้งกองทุนพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาครับ ที่วัดเทพประธานอธิพร อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี พลอากาศเอกชลิตพุกผาสุของคมนตรีประธานคณะกรรมการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ประถมพระพุทธเมตตาท่านเป็นประธานทอดกฐินสามัคคีมหากุศลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อรวบรวมปัจจัยในการจัดสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุองค์สำคัญที่ได้รับประทานจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารพร้อมทั้งยังสร้างพิพิธภัณฑ์พระโบราณสำหรับเก็บพระโบราณจำนวนมากที่มีผู้นำมาถวายพระอธิการธาตุอธิปัญโยเจ้าอาวาสวัดที่มีการก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยหลายขนาดหลายปางครับสำหรับพระสมเด็จองค์ปฐมหรือว่าพระพุทธเมตตาหนึ่งเดียวในโลกนี้นะครับได้จัดสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบใช้เวลาจัดสร้างรวมทั้งสิ้น สิบสอง ปีและจัดสร้างเสร็จสมบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยผู้ที่ได้เห็นองค์พระก็ต่างประทับอกประทับใจมากนะครับบอกว่าได้จัดสร้างได้อย่างวิจิตรได้อย่างงดงามตระการตาจัดสร้างด้วยวัสดุที่ทรงคุณค่าและงดงามสมพระเกียรติมากอาทินิลทับทิมสะเก็ดดาวหรือว่าอุกาบาตหินไข่มุกราตรีและก็กาบหอยมุกด้วยครับ